สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผมหวยลาวพัฒนานะครับผม ชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผม วิ่ง 6 กับ 5 นะครับผม สำหรับเด่น 7 นะครับผมถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผมออก 17 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 88 0617 นะครับผม 88 ก็จะเป็นของ FC พี่น้องฝั่งลาวนะครับผม สำหรับ 06 ก็จะเป็น เลขล่างของไทยนะครับผม แล้วก็ 617 เป็น 3 ตัวบนนะครับผม แอดมินก็เจาะให้อยู่นะครับผม 60 นะครับผม 60 ออก 06 นะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 19 นะครับผม สำหรับวันที่ 19 นะครับผมหวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 8 นะครับผม วิ่ง 0 กับ 7 นะครับผม สำหรับเด่น 8 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 80 นะครับผม 82 86 และก็ 87 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมแอดมินก็ให้ที่ 02 นะครับผม 05 07 และก็ 90 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 72 นะครับผม 74 79 และก็ 76 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ FC พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็ 88 นะครับผม 00 และก็ 77 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 287 นะครับผม 980 874 แล้วก็ 302 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม FC พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม 0852051739 นะครับผม ก็เข้าฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ